สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ พี ซี ยันนะครับ พี ซี ถังเก็บน้ำ ถังบำบัดน้ำเสีย แล้วก็ถังดักไขมันนะครับผม วันนี้เราอยู่ในรุ่นนะครับ WAVE KIT นะครับผม ตัวนี้จะเป็นถังดักไขมันขนาด สิบห้า ลิตรนะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้วัสดุโพลิเมอร์ ซี หก ทั้งชิ้นนะครับ เป็นของปตทนะครับผม ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับผมที่ได้ หนึ่งนะครับ เป็นฝานะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับผม ด้านในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อต่อนะครับ ตัวนี้ข้อต่อน้ำเข้า แล้วก็ข้อต่อตรงเป็นข้อต่อน้ำออกนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงนะครับ ดักเศษอาหารนะครับผม อยู่ด้านนี้นะครับ อ่า ด้านในนะครับก็จะมีช่องนะครับ เอ่อสำหรับน้ำนะครับ น้ำเดินนะครับ แล้วก็ไขมันนะครับ จะมีช่องระบายอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีท่อสำหรับ ระบายไขมันนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ระบายหนึ่งครั้งนะครับผม อ่า เราจะมาดูการสาธิตติดติดตั้งคร่าวๆนะครับสำหรับซิงค์นะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งใต้ซิงค์แล้วก็ติดตั้ง ใกล้ๆซิงค์ได้ ใต้ดินก็ได้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นซิงค์นะครับ เราสามารถไว้ใต้ซิงค์นี้ได้เลยนะฮะ โอเค ฝั่งนี้นะครับจะเป็นน้ำเข้านะครับ ฝั่งที่มีตะแกรงนะครับ เราจะใช้ข้อต่องอนะครับผม ข้องอนะครับ ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ เดินเข้านะครับ เพื่อให้เศษอาหารนะครับ ตกมาตรงนี้ ตรงนี้เศษอาหารเราต้องทิ้งทุกวันนะครับผม ส่วน น้ำนะครับ จะถูกระบายนะครับ ออกจากข้อต่อตรงด้านนี้นะครับ สู่แหล่งน้ำสาธารณะนะครับผม โอเค อันนี้เป็นการติดตั้งคร่าวๆนะครับ ครับ เรามาดูการทำงานของ WAVE KIT กันเลยนะครับผม ตัวนี้ เราต่อจากซิงค์นะครับผม เป็นข้อต่อยืดหยุ่นได้นะครับ ตัวนี้ข้อต่อยาง ตัวสายรัดนะครับ จะเป็นสายรัดสแตนเลสนะครับผม ไม่เป็นสนิมนะครับ ถังรุ่นนี้รับประกันที่สามปีนะครับผม อันนี้การทำงานคร่าวๆนะครับผม สมมติว่าเราต่อน้ำเรียบร้อยละ แล้วก็เรามีการใช้งานนะครับ ก็จะมีเศษอาหารลงเข้าไปนะครับผม ตัวเศษอาหารนะครับก็จะถูกดักนะครับด้วยตะแกรงดักเศษอาหารนะครับผม น้ำจะถูกระบายนะครับ สู่ช่องด้านล่างนะครับผม ส่วนน้ำที่ระบายออกมานะครับผม ด้านช่องด้านล่างนะครับ จะมีช่องนะครับระบายน้ำนะครับตัวนี้จะถูกกรองออกมาแล้วนะครับ ด้านนี้นะครับ จะ ปล่อยออกนะครับแหล่งน้ำสาธารณะนะครับผม ส่วนน้ำ ไขมันนะครับที่อยู่เหนือผิวน้ำนะครับ ก็จะล้นออกมานะครับผม ด้านนี้นะครับเป็นช่องนะครับระบายไขมันนะครับผม นะครับของเรานะครับจะถูกปล่อยมาด้านนี้นะครับผม การ นะครับ ปล่อยเศษไขมันนะครับก็สามารถปล่อย ทิ้งได้อย่างนี้เลยครับ ตัวนี้เราก็ ปล่อยนะครับผม ระบายไขมันนะครับทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับผมอันนี้ก็คือหมดแล้วไขมัน โอเคครับเรียบร้อยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อที่ทรัพย์สกลโฮมโชว์แม่สายนะครับหรือติดต่อที่ผมนะครับ เบอร์ศูนย์ แปด สามนะครับ ห้า เจ็ด เจ็ด สอง หก เจ็ด หนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ